สวัสดีนะคะทุกคนเราอะก็ไม่ยอมแพ้น้องหรอกเรากดอันนี้ก่อน เพราะว่าเห็นเห็นคลิปในครอบครัวน้องในไลน์กลุ่มครอบครัวนั่นแหละใช่ คือก็เลยจะต้องมาอัดคลิปเนี้ยใช่ จริงๆก็นั่งดู YouTube อยู่แบตใกล้จะหมดแล้วด้วย เออคือเราไม่ได้เป็นสายเติมนะเป็นสายฟรี เนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย เนี่ยกล่องสลามก็เอาไปหมดแล้ว เนี่ย คิดถึงน้องมาก เออคือถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวเอาตัวละครก่อน เอออันนี้ก็จะเป็นอาเจลิงนะอันนี้ก็จะเป็นน้องน้องน้องหลิงเจินอ่ะ โอ้ยเมื่อยมือ เดี๋ยวดูก่อน คริสต์มาส ใส่หมวกไหม โอเคหมวก